สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ On Art Book นะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนี่เลยค่ะ สีน้ำนะคะ เป็นสีน้ำของ Winsor and Newton นะคะ ที่บีบลงถาดแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาลองใช้กันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะลงสีบนภาพ Flamingo นี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โดยรวมที่ใช้สีน้ำนะคะ อันนี้ Winsor Newton นะคะ ก็รู้สึกว่า เอ่อ เรื่องที่เด่นออกมาเลยก็จะเป็นเรื่องของเนื้อสีที่มีความสดสวยนะคะ แล้วก็เนื้อสีแน่นนะคะ โดยเฉพาะเวลาเกลี่ยนะคะ เวลาระบายเนี่ยก็จะมีความแบบเนื้อสีมันเท่ากันได้ง่ายนะคะ แล้วก็เกลี่ยง่ายนะ เวลาที่ผสมกับน้ำแล้วเนี่ย เนื้อสียังคงความ เอ่อ สดแล้วก็สวยอยู่นะคะ การลงสีภาพนี้ก็จะเป็นการลงโดยรวมนี่ก็จะเป็นการลงแบบบางเบา แต่ว่าก็จะมีการเพิ่มเงาแล้วก็เน้นขอบมุมเพื่อความชัดของภาพด้วยนะคะ ก็รู้สึกว่าเออลงแล้วก็ถูกใจนะคะ ลงได้ตามที่เราต้องการค่ะ ส่วนใครที่กำลังดูอยู่แล้วยังไม่กด subscribe นะคะ ฝากกดไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ